คลิปนี้เนี่ยทำด้วยความรู้สึก อารมณ์ที่เสียใจแล้วก็ตกใจนะครับนะ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมาแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณวินัย ไกรบุตรเนาะก็ก่อนอื่นเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับคุณเอนะครับนะแล้วก็ครอบครัวของคุณวินัยนะครับรวมถึงคนที่ ประสงค์ดีแล้วก็คิดดีกับ คุณวินัยทุกคนนะครับเพราะว่า เชื่อว่าหลายคนเนี่ย คาดหวังว่า คุณวินัยเนี่ยจะหาย อันนี้พูดตรงๆเลยนะหมอเองเนี่ยก็มีความคิดว่า คุณวินัยน่าจะหายดีแล้วก็คิดว่ากลางปีเนี้ยคุณวินัยน่าจะ กลับมาเป็นปกติแต่ว่า เหตุการณ์มันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะครับนะแม้ว่าช่วงหลังปีใหม่เนี่ยจะเห็นว่ามีคลิปเนี่ยของคุณวินัยเนี่ยสามารถออกมาเดินข้างนอกได้นะครับ แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสักประมาณเดือนกุมภานะคุณวินัยก็ เริ่มมีอาการ ทรุดนะครับนะก็ต้องเข้าโรงพยาบาล ก่อนอื่นเนี่ยก็จากที่คมชัดทึกออนไลน์นะครับก็ พาดหัวข่าวว่าคุณวินัยเสียชีวิตอย่างสงบหลังต่อสู้กับโรคเวรโรคกรรมมานานกว่า 5 ปีนะครับโรคเวรโรคกรรม ในที่นี้ก็คือ บัลบัสเพมพิกอยนะโรค ตุ่มน้ำพองนะครับเอาง่ายๆก็คือ ภูมิคุ้มกันมันทำร้ายตัวเองแต่ว่ามันไปทำร้ายตัวยึดเกาะระหว่างตัวผิวหนังชั้นนอกกับหนังกำพร้าเอาคร่าวๆประมาณนี้เนาะทำให้ผิวหนังมันลอกหลุดแล้วก็ ง่ายๆเหมือนถ้าสมมติเรามีหนังกำพร้าเนี่ยไปโดนอะไรมันก็ติดเชื้อง่ายนะแล้วก็มีเลือดไหลนะครับนะคุณวินัยก็เป็นโรคนี้เนี่ยนานกว่า 5 ปีโดยปกติโรคเนี้ยพบประมาณ1 ใน 300,000นะและพบได้ในคนอายุ 50-60 ปีขึ้นไปนะครับจริงๆพบในคนสูงอายุก็แล้วกัน แต่คุณวินัยเริ่มเป็นตั้งแต่ตอนอายุประมาณสัก 48-49 นะครับแล้วก็อาการเป็นมาเรื่อยๆโดยปกติ พวกนี้มักจะหายได้เองคือมันเหมือนว่าเป็นบางคนเป็น 6 เดือนบางคนเป็นหลายเดือน บางคนเป็นปีแต่ว่าคุณวินัยเนี่ยก็เป็นกว่า 5 ปีนะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีข่าวว่าคุณวินัยเนี่ยต้องแอดมิดเข้าโรงพยาบาลด้วยสาเหตุก็คือเป็นลมหน้ามืดในห้องน้ำเนี่ย3 ครั้งพอไปเจาะ เลือดดูปรากฏว่าค่าเลือดเนี่ยค่อนข้างต่ำ จากปกติเนี่ย40 ก็คือคล้ายๆความเข้มข้นของเลือดเนาะเขาเรียกว่าฮีมาโตคริตเนี่ยประมาณ 40% โดยเฉลี่ยคนทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะ ของคุณวินัยเนี่ยเหลือ16เอง ซึ่งแสดงว่าต่ำมากนะการให้เลือดถุงหนึ่งนะครับจะพูดให้ฟังว่าให้เลือดถุงหนึ่งเนี่ยเราจะประเมินว่าค่าฮีมาโตคริตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% นะไอ้หน่วย40เนี่ยก็คือ 40% นะ16ก็คือ 16% นะเพราะฉะนั้น ในกรณีของคุณวินัยเนี่ยอาจจะต้องให้เลือดหลายถุงนะครับหลายถุงนะ แต่จริงๆแล้วบางทีเนี่ยให้เลือดมาในระดับประมาณสัก 30% ก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็เฉลี่ยก็คือให้ประมาณสัก 4-5 ถุงนะค่อยๆให้นะค่อยๆให้ในที่นี้ก็คือ คาดว่าการสาเหตุการเสียเลือดของคุณวินัยก็คืออย่างที่บอกก็คือ ผิวหนังมันลอกเหลือแต่หนังกำพร้านะเราจะเห็นว่าเวลา คลิปที่คุณวินัยเนี่ยเดินไปเดินมาเนี่ยก็จะมีเลือดไหลออกมาตามตัวนะครับนะก็ เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้แกสูญเสียเลือด นะครับวันนี้เนี่ยนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณเอกเพิ่มเติมนะครับบอกว่า คุณวินัยเนี่ยมีอาการตั้งแต่วันที่15มีนาคมนะก็ประมาณสักเกือบอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็ หอบนะครับแล้วก็ จากนั้นเนี่ยวันที่17เนี่ยก็มีอาการชักเกร็งหมดสติ คาดว่าเสียน้ำมาจากแผลที่มีเลือดออกมันมีน้ำไหลออกมาเนาะแล้วก็คือเอาง่ายๆผิวหนังของคนเราเนี่ยปกติเนี่ยมันป้องกันการสูญเสียน้ำถ้าเราไม่มีผิวหนังด้านนอกปกคลุมเนี่ยเราก็จะสูญเสียน้ำในร่างกายไปค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นเขาก็เลยส่งโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่17พอวันที่18เนี่ยก็เหมือนกับว่า คุณเอ๋เนี่ย โพสต์ว่ารอส่งตัวไปจุฬาคาดว่าณตอนนั้นเนี่ย อาการของคุณวินัยเนี่ยน่าจะหนักแล้ว นะครับ และพอ12ชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็ประมาณสักเมื่อวานก็แล้วกันนะคุณเอ๋ก็โพสต์ว่าพี่ต้องสู้และกลับมาให้ได้นะ โดยปกติอันนี้หมอไม่ได้เป็นผู้รักษานะแต่ถ้าใช้คำพูดว่าต้องกลับมาให้ได้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะมีการแบบ arrest ไปแล้ว arrest ก็คืออาจจะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นไปแล้วหรือเข้าสู่ภาวะโคม่าแล้ว แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ถัดมา3ชั่วโมง คุณเอ๋ก็โพสต์ว่าหลับให้สบายนะคะ คาดว่า ในช่วง3ชั่วโมงเนี่ย คุณหมอคงพยายามช่วยเต็มที่สู้เต็มที่แล้วแต่ว่าร่างกายของคุณวินัยคงไม่ไหวจริงๆนะ คราวนี้ข่าวที่ออกก็จะเป็นบอกว่าเกิดภาวะความดันตกติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็หัวใจหยุดเต้นเสียชีวิตในที่สุดนะครับนะ ก็คือติดเชื้อในกระแสเลือดง่ายๆก็เคยเป็นโรคที่โด่งดัง ในประเทศเราเนี่ยเกือบ10ปีที่แล้วนะการติดเชื้อในกระแสเลือดทำไมถึงทำให้เสียชีวิตได้นะครับ หลักๆเลยก็คือ เมื่อเลือดมันมีเชื้อโรคอยู่ในเชื้อโรคมันจะหลั่งสารพิษออกมาไอสารพิษของเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการขยายตัวและทำให้ผนังเส้นเลือดเนี่ยมันรั่ว ดังนั้นน้ำเลือดหรือพลาสมาที่อยู่ในหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะออก ไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดแล้วมันก็จะออกซึมไป เขาเรียกว่าบริเวณอื่นๆของร่างกาย พอเลือดไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ความดันมันตกใช่ไหมเพราะว่าแรงดันของเลือดมันไม่มีคือน้ำเลือดในเลือดเนี่ยมันไม่มีแล้วความดันก็จะตกมันก็จะไปโหลดที่อะไรก่อนก็โหลดที่ไตก่อนทำให้ไตเนี่ยคนไข้เริ่มมีปัญหาปัสสาวะไม่ออกต่อไปก็จะไปอวัยวะต่างๆนะเช่นหัวใจนะครับจะเป็นลำดับถัดไปแล้วก็จะเป็นปอดนะเขาจะเรียกว่าภาวะ septic shock แล้วก็ multi organ failure ค่อยๆอวัยวะแต่ละอันค่อยๆจะเสียการทำงานไป หมอจะขอเล่าเหตุการณ์ในแนวความคิดของหมอนะก็คือโรคที่คุณวินัยเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นโรคที่ต้อง ทานยากด ภูมิคุ้มกันใช่ไหมเพราะว่าคุณวินัยเนี่ยแกเคยพูดว่าถ้าภูมิคุ้มกันแกสูงๆเนี่ย โรคมันจะกำเริบเพราะว่ามันเป็นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองใช่ไหมดังนั้นถ้ามุดภูมิแกดีๆเนี่ยแกก็จะอาการยิ่งเยอะ คราวนี้แกเลยต้องกินยากดภูมิ พอกินยากดภูมิภูมิคุ้มกันแกก็ไม่ค่อยดีอันนี้คือสาเหตุที่หนึ่งนะ สอง ด้วยความที่ว่าโรคที่เป็นเนี่ยนะมันทำให้ผิวหนังมันลอกหลุดง่ายแกก็จะสูญเสียเลือด ไปได้ง่ายเหมือนกันก็คือสูญเสียเลือดแบบเรื้อรังและพอไม่มีผิวหนังปกป้องร่างกายโอกาสติดเชื้อก็ยิ่งสูงขึ้น ไปนอนให้เลือดในโรงพยาบาลเนี่ยมันย่อมมีการติดเชื้อเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับนะไม่ว่า เชื้อนั้นจะมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ ด้วยความที่ว่าร่างกายเนี่ยอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยก็เลยทำให้เกิดภาวะการติดเชื้อขึ้นมา แล้วก็ทำให้เสียชีวิตนะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราว ที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็มาเป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะครับนะก็ถือว่าคลิปนี้ค่อนข้างเร็วนะก็คืออยากให้ไปดูนะครับ คลิปที่หมอทำว่าถ้ามีคนในอดีตชาติมาตามหาเพื่อขออโหสิกรรมท่านจะทำอย่างไรนะก็ โดยสรุปนะหมอก็จะเขียนเอาไว้แล้วล่ะนะ แต่สองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่มันเป็นจริงเสมอก็คือโรคภัยไข้เจ็บนะครับนะบางโรคหรือหลายโรคเนี่ยเราบอกสาเหตุแน่ชัดไม่ได้ทางวิทยาศาสตร์นะครับการหายจากโรค มีอยู่สองหนทางก็คือหายจากโรค หรือไม่ก็หายจากโลกนี้ นั่นคือการพ้นทุกข์พ้นกรรมเหมือนกันสาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ